อึบไว้ก่อนอึบไว้ก่อนครับใครปวดหนักปวดเบาเพราะว่ามีโอกาสไม่ครบยกนะครับอ่ะยกสองเนี่ยครับตามสไตล์เขาเลยครับแบบนี้แหละครับเสกสรรอยงยิมหรือเทศบาลเขาบางแกลกครับ ประเภทผู้พิชิตความเจ็บปวดครับนักลงทุนอ่ะวันนี้นักลงทุนนี่จะได้กำไรหรือก็ขาดทุนก็ติดตามกันเอาเองแล้วกันครับ
อ้าว ฝ่ายแดงปานเพชรนะครับ มาปานเพชรอีกาดดีเหลือเกินเอ้า ขาก่อนต่อยหมัดตามตำรานะครับเตะขาต่อยหมัดน้ำเงินเสกสรร เตี้ยกว่านิดนึงต้องลงทุนกรรมการเกลือกายแกะแยก เข้าชิดติดตลอดเอ้าโอ้โห พลาดร่วงพลาดร่วงคู่นี้ดูให้ดีนะครับอย่ากระพริบตา
เอาละครับไม่ใช่จะมีแต่หมัดอย่างเดียวนะครับทางด้านของเสกสรร มีศอกด้วยนะครับมีลูกเตะเจาะยางนี่เจ็บๆทั้งนั้นนะครับแต่ละดอกเนี่ยเอาละครับแต่ว่าดูปานเพชรนี่ไม่มีตกใจเลยครับดูขยับคุมรูปมวยไปเรื่อยคอยดึงคอยหลอกนะครับ โอ้ดูสายตาของเสกสรรนี่จ้องเขม็งเลยนะครับแล้วก็เน้นหมัดเป็นพิเศษโอ้โดนแข้งขวาไปแล้ว โต้คืนเหมือนกันครับทางด้านของเสกสรรไม่ยอมเสียเปรียบครับ
เห็นสีผมของเสกสรรแล้วมีที่มาที่ไปนะครับพี่เพชรอำนาจรื่นเริงนี่เป็นคนย้อมเองกับมือครับเขาบอกว่าดูเทปแล้วแหมผมสีนี้ตอนนั้นต่อยน็อกอย่างเดียวพอเปลี่ยนมาเป็นสีดำแพ้เลยไฟนั้น
โอ้โห
เลยกลับมาเป็นสีเดิมครับ
ที่เดิมเออมันขังมันขังมันขังลูกพี่ยังสีทองเลยอำนาจเอาเสกสรรน้ำเงินบุกอีกฝ่ายแดงเอาปานเพชร ปานเพชรหมัดหน้าเอาศอกกระแทกไว้ มาดูกระย่องย่องย่องเสกสรรไม่มี footwork footwork เลยนะครับย่องไปเรื่อยกะต่อยกะต่อยเลย
เรียกว่าเริ่มบวกกันเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้ปานเพชรเองนี่ก็ไม่กลัวเลยนะครับหมัดหนักนักเหรอผมก็บวกกับคุณคุณมาศอกผมก็บวกด้วยเอาละครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับตอนนี้โอ้ดูว่าเริ่มไล่แล้วครับตอนนี้โดนเข้าไปเหมือนกันนะครับทางด้านของปานเพชรปล่อยให้ทางด้านเสกสรรนี่เดินเบียดทันทีเริ่มได้ใจแล้วครับตอนนี้
โอ้โหคู่นี้นี่มาใช้คำว่าคู่นรกแตกก็ได้ครับยกสองนะครับไม่ใช่มวยสามยกนะนะหมิง
เออแน่นอนนี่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 สุดๆเลยนะครับอ้าวฝ่ายแดงปานเพชรน้ำเงินเสกสรรต้องยกให้ PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นเลยนะครับในเรื่องออกคู่มวยมาอย่างนี้นี่นี่แฟนเนี่ยนึกไม่ออกบอกไม่ถูกคิดไม่ถูกว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับฝ่ายแดงปานเพชรน้ำเงินเสกสรรเอ้าขวามา เตะยัดไปจับเตะขามาฟันมาน็อกล็อกไว้ล็อกล็อกคีบล็อกแขนเอาโอ้ฟัน หมดยกหมดยกครับถ้วยทองโอสถจำกัดแล้วก็เจริญสุขหุ้นคิวสมกะหรี่ตะโกจับด้วยนะครับ
เอาละครับสองยกที่ผ่านมานั้นถือว่าสองยกแห่งคุณภาพเลยนะครับยกสามนี่โอ้โหแลกกันเจ็บๆตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็มีลูกเตะเจาะยางนะครับทางด้านของเสกสรรเอาละครับตอนนี้ปานเพชรเริ่มจะปั้มในแล้วก็แทงเข่าได้สวยๆเหมือนกันครับโอ้ชุดนี้เสกสรรก็ไม่ยอมนะครับไล่แขนแล้วก็แทงสู้ด้วยครับ
เอา แดงปานเพชรนะครับน้ำเงินเสกสรร เสกสรรยิ้มเอาเข้าใกล้อีก เอาปานเพชรมาทรงก็ดีเหลือเกิน ย่องย่องมาเสกสรรย่องมา มาอย่าเข้าเข้าถ้ำเสืออยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือให้ได้เสกสรรเอาน้องออส
แต่ระวังเสือกัดนะ เสือดุด้วยนะครับปานเพชรเสกสรรนี่ยกนี้นี่น่าจะเร้าใจมากยิ่งขึ้นครับเอาแข้งขวาไปครับเสกสรร ชื่อเสกสรรนี่ถอยไม่ได้ของจริงต้องแบบนี้ครับแล้วทรงผมนี่โอ้โหขัดใจแม่ไหมเนี่ย
แน่นอนแน่นอน
ดูว่าจะมีความสุขกับการชกมวยเหลือเกินนะครับทางด้านของเสกสรรต่อยไปชูมือไปยิ้มไปนะครับโอ้ในขณะที่ปานเพชรเองนั้นก็คุมมวยรูปมวยนิ่งนะครับคอยดักออกแข้งแล้วก็แทงเข่าวงในนี่ก็แทงได้สวยๆเจ็บๆเอาแล้วครับมีศอกครับตอนนี้แลกศอกกันเอาแล้วครับอย่างนี้แพทย์สนามนี่ได้ทำงานแน่นะครับโอ้โหโดนบิดเหลี่ยมกระตุกเหลี่ยมล้มลงไปทำได้สวยครับดอกนี้อ้าว
เอ๊ะเอ๊ะมันพิลึกพิลึกพิลึกอย่างนี้นะพอตอนแรกอยู่ตัวบนนะพอพลิกนิดเดียวเสกสรรอยู่ตัวบนเลยเอามาดูนะครับฝ่ายแดงปานเพชรน้ำเงินเสกสรร นี่แหละความเร้าใจนี่ต้องยกให้เลยนะครับทูพยูมวยมันวันศุกร์ นี่แหละครับต่อยที่ไหนก็มันอย่างนี้ตลอดเอ้าบุกตลอดเสกสรรเอ้า
แม่นักมวยที่ต่อยกับเสกสรรนี่ใจน้อยไม่ได้นะครับโดนลูกขู่โดนลูกแยกเขี้ยวนี่ถอดใจไม่ได้ครับปานเพชรวันนี้นี่ยังเล่นฝีมืออยู่ครับแยบซ้ายทำลายจังหวะไว้อ้าวเสกสรรแกเกรงเกรงอาวุธแน่นเลยครับหมัดนี่เกรงแน่นเลยครับโอ้โหโดนดักแทงเข้าไปก่อนช้าไม่ได้นะครับเสกสรรวงในตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกดึงออกมากลางเวทีดีกว่าครับ
เอาละครับอย่างนี้นะครับทรงนี้นี่เรียกว่านี่เพิ่งยกที่สามนะครับโอ้โหแต่แลกกันขนาดนี้นะครับอาวุธมวยนี่งัดออกมาหมดนะครับมีอะไรมาดูกันที่วงในดูว่าทางด้านของปานเพชรนี่จะเริ่มจับเริ่มแทงได้สวยๆเน้นๆแล้วครับตอนนี้โอ้ปานเพชรพยายามจะเร่งนะครับแต่เสกสรรนี่มีลูกแทงลูกคาเอาไว้นะครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่สี่ครับพักยกนี่ทางด้านอำนาจบอกให้เดินเบียดเข้าไปออกแข้งแล้วก็ต่อยท้องต่อยหน้าไปเรื่อยนะครับเอาละครับแต่ว่ามาดูเลยครับทางด้านของปานเพชรนี่ล็อกเอาไว้ตามสไตล์นะครับเพราะว่าเข่าอาชีพอยู่แล้วดูครับวงในวงในนี่ดูว่าจะทำอย่างไรนะครับตอนนี้ทางด้านของเสกสรรก็พยายามจะสู้ในด้วยครับ
พยายามจะเดินเข้าชนเหมือนเดิมนะครับเสกสรรแต่ว่าถ้าวงในตีไม่ได้ต้องต้องหลุดต้องดิ้นหลุดออกมานะครับเพราะว่าปานเพชรนี่ประเภทในเหนียวหนึบหน้าบ้านแขวนป้ายนะครับรับจ้างตีเข่าเอาแข้งขวาครับเสกสรรเดินมาหลุดเอาหมัดมาครับวงในยัดเข่าเข้าไปครับปานเพชรหมัดแหมยังไม่ถึงอะครับ
อ้าวชนอีกชนต่อต่อไปนะครับเสกสรร ปานเพชรก็เลือกเลือกไปเรื่อยนะครับมวยรุ่นนี้เนี่ยโหเนดีดนะครับ ในน้ำหนักอย่างนี้ไม่ต้องห่วงเลยอดุลนี้แดนชัยเดชฤทธิ์นะเขียวหวานนำศักดิ์วิชาญโอ้ยดังๆทั้งนั้นเอา เสกสรรชนอีก
เรียกว่าจะประมาทไม่ได้นะครับทางด้านของปานเพชรเพราะเสกสรรนี่เขาหมัดหนักนะครับแล้วก็เดินเบียดเดินชนตลอดแต่ว่ายังต่อยได้ไม่เข้าเป้านะครับโดนทำลายจังหวะเอาไว้นะครับทั้งลูกถีบลูกแทงแล้วก็วงในก็ล็อกเอาไว้ทำให้จะออกหมัดออกศอกก็ไม่ถนัดแล้วครับ
แกก็เดินดีจริงๆนะครับยกแรกเดินแบบไหนยกนี้ยกสี่ก็เดินแบบนั้นแต่ดูจังหวะล็อกครับโอ้โหแกล็อกอยู่เลยครับปานเพชรอปิติศักดิ์ล็อกแล้วยังไม่ได้ตีอะไรเยอะแยะด้วยนะแต่รู้ดูจังหวะจับแล้วมันเหนียวอะครับ
นี่เลยครับมวยบุรีรัมย์เนี่ยเก่งๆทั้งนั้นในอดีตที่ผ่านมานะครับทั้งสามกอสามกอก็เก่งด้วยแต่ละคนดีๆทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับ มวยโดยมากก็มาจาก อีสานนะครับแต่จังหวัด แล้วก็นักมวยก็จะเก่งตลอดเพราะขยันซ้อมเอามาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงคือปานเพชรน้ำเงินเสกสรรชนอย่างเดียวอาลี
เรียกว่าสบายแล้วนะครับตอนนี้ดูว่าจะมั่นใจเหลือเกินนะครับทางด้านของปานเพชรคอยล็อกคอยแทงคอยโต้นะครับระวังหมัดอย่างเดียวแต่ว่าเสกสรรนี่ถือว่าวันนี้เจองานหนักแล้วนะครับต้องพยายามเบียดให้ได้โอ้โดนล็อกแขนไว้เลยดูครับล็อกแขนไว้เลยลูกนี้นี่จะหักเขาเนี่ยมาโดนบิดเหลี่ยมล้มอีกครับ
แข้งขาอ่อนไปนิดนึงครับเสกสรร อ่ะเวลายังเหลืออีกพอสมควรนะครับ สามสิบวิยกสี่แต่ดูครับตอนนี้ใช้แผนงูเหลือมแล้วครับปานเพชรโอ้โหยัดเข้าไป มาเอาโดนไหมโดนไหมอ่าถ้าโดนสักหมัดเน้นๆก็ยังไม่แน่นะครับยังไม่แน่นะครับโดนท้องไปทีหนึ่งครับ
เอาปลายยกปลายยกเลือกแล้วนะครับปานเพชรเสกสรรในในก็กระตุกไม่ลงมาโดนล็อกล็อกใต้ปีกปีกแล้วล็อกกระแทงด้วยนะครับปานเพชรเสกสรรยังแก้ไม่ตกเพราะว่าสั้นกว่าต้องลงทุนอีกอ้าวปลายยกแล้วนะครับเดินหมัดหน้าหมดยกสี่ กัดแอนตาซินซาร่าแล้วก็นึกถึงจงไทยเจหมิงเอี้ยวกรุ๊ปจำกัดจู่เครื่องปู่เซินเจียวหนังถ้วยทองโอสถนะครับออสครับ
อ่ะนาทีอีกสามนาทีสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ต่อยอย่างเดียวแล้วครับเอาศอกเอาแล้วครับไม่แน่นะครับเสกสรรนี่อาวุธหนักโดนไหมมาแต่ว่าปานเพชรนี่แหละครับงูเหลือมเลยครับตอนนี้นี่เรื่อยไปเรื่อยครับไม่อยากจะอยู่ใน รัศมีกำปั้นของเสกสรรครับล้วงท้องไปทีนึงหมัดมาครับ
ครับในช่วงพักยกนะครับทางด้านของอำนาจรื่นเริงนะครับบอกว่าให้ผลักแล้วต่อยผลักแล้วต่อยเขาจะปั้มยังไงก็ผลักออกอย่าไปปล้ำกับเขานะครับแล้วออกหมัดให้เยอะๆโอ้แต่ว่าโอ้โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาละครับเริ่มเฮเริ่มหาเหมือนกันหูแต่สายตายังดีนะครับทางด้านของปานเพชรเขี่ยล่างโอ้แทงแทงโอ้ยเอาละ
อุ้ย
โอ้โอ้
ครับปลายยกมาโดนหมัดโดนศอกเหมือนกันนะครับ
โอ้โหกรรมการเกลือไกลแกะแยกเอามัด เล็กนาทีกว่ายังมีหวังมีหวังหมัดไป เอาต่อยไม่ต้องมองพี่เลี้ยง ไล่ไล่ต่อยแหมต่อยบนต้องต่อยท้องก่อนนะครับให้ขาตายมามาโอ้โหโดนเสียบอีกแล้วเสกสรรปานเพชรก็ล็อกแขนไว้แล้วเสียบเอ้ามาฟันมาออส
โอ้โหปานเพชรนี่โดนเยอะนะครับเนี่ยครับ ไม่น้อยเลยครับที่โดนศอกโอ้โหเอาตอนนี้เสกสรรก็โดนเข่าปานเพชรก็โดนหมัดโดนศอกโอ้โหคู่นี้นี่ไม่ได้โกรธกันมานะครับ
เรียกว่าปานเพชรนี่ต้อง แทงไม่ยั้งแล้วเหมือนกันนะครับเพราะหยุดไปนี่จะโดน เข่าโดนหมัดทันทีเลยนะครับทางด้านของเสกสรรนี่พยายามเบียดต่อยหมัดอย่างเดียวเอาละครับต้องคุมเกมให้อยู่นะครับในช่วงครึ่งนาทีสุดนาทีสุดท้ายนะครับปานเพชรปานเพชรพยายามจะล็อกแขนเอาไว้เสกสรรเองนี่ก็มาเร่งเยอะนะครับในช่วงยกที่ห้าเนี่ยเร่งไปเร่งมานี่ทำท่าจะผ่อนไปแล้วนะครับตอนนี้
นี่นะครับเดินตลอดแต่อย่างว่าแหละครับต้องเดิน เนี่ยโดนล็อกแขนไว้เลยอ่ะโอ้โหปานเพชรแกมีวิธีการชกดีอ่ะนี่กาดไม่ตกกาดไม่ตกกาดอย่าตก นี่กาดตกแล้วอะไรก็เกิดเรื่องได้นะครับฉะนั้นยังไงยังไงก็กาดไม่ตกคือปานเพชรน้ำเงินเสกสรรเข้าวิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่เลยทีเดียวอ่าวิ่งใส่เลยทีเดียว
ครับ
ถ้าดูเดือนนี้อีกไม่นานเกินรอรางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์จะมอบด้วยนะครับของโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ครับดูแล้ว
วันนี้ต้อง
ทางด้านของเสี่ยเอ็กร้อยเอ็ดนี่
อืม
วันนี้ไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับดูอยู่ที่บ้านนี่โอ้โหคงจะลุ้นกันอยู่หน้าจอกันอย่างสนุกแน่นะครับคู่นี้เพราะมันตื่นเต้นตลอดนะครับแล้วตอนนี้ดูแล้วนี่น่าจะ
อืม
นั่งนับ เงินอัดฉีดแล้วหรือเปล่าครับ
อ้าวอ้าวนับละละโอ้โห ทำอะไรทำก็ดีไปหมดนะครับปานเพชรหมดยกสุดท้ายคารวะเลยรุ่นน้องนี่นะครับมันเป็นภาพที่โอ้โหสวยมากในเรื่องมวยนะบนเวทีในอยู่ในกติกาหรือว่าอยู่ในเวลาต่อยกันเต็มเหยียดเต็มที่รุนแรงแต่เติกอะไรมีทำกันได้หมดอะแต่ว่าพอหมดเวลาหรือว่าหมดห้ายกไปแล้วเนี่ยโอ้โหภาพน่าประทับใจมากนะครับเพราะรุ่นพี่รุ่นน้องนี่ รุ่นพี่รุ่นน้องเขาจะต้องคารวะรุ่นพี่เหมือนเดิมเลยทีเดียวกรรมการประกายชูมือให้แดงนะครับวันนี้ก็คือปานเพชรอปิติศักดิ์